โรงเรียนไพศาลีพิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 123 หมู่ที่ 8 ตำบลไพศาลี อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ บนเนื้อที่ 82 ไร่ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 1 แผนการเรียน ได้แก่ แผนการเรียนทั่วไป ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 2 แผนการเรียน ได้แก่ 1. แผนการเรียนวิทย์คณิต 2. แผนการเรียนศิลป์คำนวณ แยกเป็น แผนการเรียนศิลป์คำนวณภาษาจีน แผนการเรียนศิลป์คำนวณภาษาเกาหลี แผนการเรียนศิลป์คำนวณทั่วไป ปัจจุบัน โรงเรียนไพศาลีพิทยา จัดเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นรูปมือสองประคองเทียน มีตัวอักษรย่อของโรงเรียนคือ พ.พ. มีคติพจน์ของโรงเรียน คือ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วง สีเหลือง
โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 93 คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,576 คน ภายใต้บริหารงานโดยนายกิจจาเอี่ยมระหง ผู้อำนวยการโรงเรียนไพศาลีพิทยา และคณะผู้บริหารงานทุกกลุ่มงาน ร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ และดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งปัญญา พัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี สร้างเด็กดีสู่สังคมโลก โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อน 4 ขั้นตอนหลัก โดยนำนวัตกรรมไพศาลีโมเดล มาใช้ในการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพ ตามวิสัยทัศน์ ภารกิจ และเป้าประสงค์ที่กำหนด ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA โรงเรียนไพศาลีพิทยา ได้ทบทวนภารกิจและนโยบายที่สำคัญ รวมไปถึงผลการประเมินภายใน และข้อเสนอแนะจากการประเมินภายนอกในรอบที่ผ่านมา สู่การขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่บังเกิดผลดังต่อไปนี้
มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา
โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นองค์กรแห่งปัญญา พัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี สร้างเด็กดีสู่สังคมโลก โดยการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะ ได้แก่ กิจกรรมแหล่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์ กิจกรรมเดินทางไกลและแรมคืนลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมวันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ และงานสัปดาห์ห้องสมุด ค่ายพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ ค่ายคณิตศาสตร์ Math for Fun ค่ายพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพ ควบคุมหุ่นยนต์ ปี 2567 และการจัดกิจกรรมทักษะอาชีพเป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติดังต่อไปนี้ 1. รางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขัน พินิจวรรณคดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ชนะเลิศระดับชาติ ครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน 2. รางวัลระดับเหรียญทอง รายการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 แข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับชาติครั้งที่ 70 3. รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน 4. รางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 แข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 5. รางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ครั้งที่ 71 6. รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ครั้งที่ 72 7. รางวัลชนะเลิศโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ครั้งที่ 72 8. รางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขัน Impromptu Speech ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ครั้งที่ 72 9. รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน การสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ครั้งที่ 72 10. รางวัลชนะเลิศการจัดกิจกรรม การแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ครั้งที่ 72 11. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์เยาวชนไทยเพื่อความเป็นเลิศ Robotics Thai Youth League 2024-2025 ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 12. รางวัลชมเชย สาขาพลังงานและวัสดุ ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2566 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 13. รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ในการประกวดแข่งขัน การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับภูมิภาค ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี 2566 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนไพศาลีพิทยา ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงอย่างหลากหลาย ทั้งในและนอกโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมปลูกฝังให้ผู้เรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา กิจกรรมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความเชื่อมั่น และแก้ไขปัญหา โดยการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเป็นผู้ที่ให้เกียรติตนเองและผู้อื่น และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ โรงเรียนไพศาลีพิทยา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ภายใต้กิจกรรมการเรียนรู้ที่ครูและนักเรียนได้ร่วมกันจัดขึ้น ภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ซึ่งผู้เรียนสามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้
มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา
ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียนไพศาลีพิทยา คือองค์กรแห่งปัญญา พัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี สร้างเด็กดีสู่สังคมโลก โรงเรียนไพศาลีพิทยา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ ภารกิจ ค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปจัดทำนโยบาย และทิศทางการบริหาร มีการทบทวนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาด้วย มีการจัดทำค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ผ่านการเห็นชอบโดยคณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาที่ชัดเจนมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบายทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนไพศาลีพิทยา ได้กำหนดนโยบายทิศทางการบริหาร และจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โดยได้กำหนดกลยุทธ์และแผนงานของสถานศึกษาที่สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินอย่างต่อเนื่อง มีการสื่อสาร และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการพัฒนาการศึกษา และแผนการปฏิบัติการประจำปี ให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับทราบอย่างทั่วถึง มีแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีที่กำหนดไว้ชัดเจน โดยใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เชื่อถือได้ โดยเน้นการนำผลประเมินคุณภาพภายใน และการนำผลประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะ อย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผล การดำเนินงานต่อสาธารณชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้ด้วยช่องทางต่างๆ อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีคณะผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของบุคลากร ทั้งภายในสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องโดยเปิดกว้าง ให้เกิดมีการส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน และผู้ปกครอง ภายใต้บรรยากาศการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพ เข้าอกเข้าใจ และรับฟังความเห็นของทุกคน อย่างเป็นประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาศักยภาพแห่งการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน จัดกระบวนการบริหารตามรูปแบบไพศาลีโมเดล เพื่อให้งานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้วงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA และวัฒนธรรมองค์กร มุ่งมั่นพัฒนาก้าวหน้าทันเทคโนโลยีด้วยวิถีแห่งคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพ ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการอยู่ในระดับดีเลิศ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด
ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนไพศาลีพิทยาจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาความรู้ ทักษะ ให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ หรือหน้าที่การงานในแต่ละปีการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำรายงานประเมินตนเอง มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทางวิชาชีพ โดยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนางาน และการเรียนรู้ของผู้เรียน คณะครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนา ส่งเสริม และพัฒนาครูและบุคลากรให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ นอกจากนี้ยังส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้พร้อมรับการกระจายอำนาจ โดยการส่งครูไปเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ในเรื่องที่ครูสนใจตลอดปีการศึกษา และนำผลที่ได้จากการรับมอบหมายมาปรับใช้พัฒนาโรงเรียนจนส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เกิดความพึงพอใจในผลของการบริหารการจัดการศึกษา ผู้บริหารให้คำแนะนำ คำปรึกษาทางด้านวิชาการ และเอาใจใส่การจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพและเต็มเวลา ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีกระบวนการนิเทศจัดการเรียนรู้ โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานผ่านกระบวนการ Active Learning ครูผู้สอนได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการนิเทศ และผู้บริหาร และตัวแทนกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาคเรียนละ1ครั้ง โดยมีรูปแบบการนิเทศที่เป็นผลงานที่เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติที่ดี Best Practice และได้รับการยกย่องว่ามีกระบวนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ปีการศึกษา 2564 เป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาระดับดีมาก ปีการศึกษา 2566 ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ จากการประกวดผลงานนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานด้วยรูปแบบ PC Model ปีการศึกษา 2567 เป็นโรงเรียนที่มีผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาระดับยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากผลงานการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐานอย่างมีคุณภาพ ด้วยรูปแบบ QP Model ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษาที่เพียงพอ มีการใช้อุปกรณ์ มีผลงานสื่อที่ครูผลิตขึ้นเอง เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่ออุปกรณ์ และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นข้อมูลที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของครูและนักเรียน พอเพียง และอยู่ในสภาพใช้การได้ดี ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนไพศาลีพิทยา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีอาคารเรียนที่มีความมั่นคง สะอาด และปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น โต๊ะเรียน พัดลม โทรทัศน์ เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ โปรเจคเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ และระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับสืบค้นหาข้อมูลที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของครูและนักเรียนอย่างพอเพียง และอยู่ในสภาพการใช้งานได้ดี มีสภาพแวดล้อมร่มรื่น และมีแหล่งเรียนรู้สำหรับการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสนใจอยากเรียน มีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความสุขกับการสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีโครงการส่งเสริมสุขภาพ และร่างกาย และจิตสังคม แนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังการป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ ร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินงานทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียนโรงเรียน โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน การคัดกรองผู้เรียน ประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ เพื่อช่วยเหลือการส่งเสริม ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัด และความสนใจของตนเอง มีการป้องกัน แก้ไขปัญหา และส่งต่อผู้เรียนในกรณีที่มีความจำเป็น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูที่ปรึกษาดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลลงในระบบ OBEC Care มีการคัดกรองเบื้องต้นอย่างเป็นระบบ และจัดทำรายงานผลการประเมิน ที่มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครององค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนไพศาลีพิทยา มีการให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ในรูปแบบที่หลากหลาย มีฐานข้อมูลที่ปลอดภัย และคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Personal Data Protection Act PDPA
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และมีการกำหนดโครงสร้างการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน เหมาะสมแก่การนำไปจัดการเรียนการสอนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการกำกับติดตาม ช่วยเหลือ แก้ไขผลการเรียนและประพฤติกรรมของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผ่านการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน การประชุมติดตามแก้ไขผลการเรียนของนักเรียน เพื่อประสานความร่วมมือของทุกฝ่ายในการร่วมกัน รวมทั้งจัดทำระบบสารสนเทศนักเรียน ผู้จบหลักสูตรในแต่ละปีการศึกษา เพื่อนำมาวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางสังคม และแนวโน้มในการศึกษาต่อด้านต่างๆ ของโรงเรียน อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการปรับหลักสูตรสถานศึกษา ให้เข้ากับความต้องการและสมรรถนะของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งในและนอกห้องเรียน ผ่านการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของแต่ละปี และสรุปรายงานผลการดำเนินกิจกรรมต่อสถานศึกษา เพื่อนำผลย้อนกลับมาปรับปรุงแก้ไขรูปแบบของกิจกรรม ให้หลากหลายน่าสนใจ และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนได้จริง เช่น กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน กิจกรรมเปิดโลกวิชาการ กิจกรรมแนะแนวเปิดโลกกว้างทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สถานศึกษามีการกำกับติดตามกระบวนการวัดประเมินผลของครูผู้สอน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ผ่านการบันทึกผลการวิเคราะห์ของผู้เรียนรายบุคคล การบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ การบันทึกคะแนนในใบปพ ทั้งแบบรูปเล่มและระบบ SGS ประกอบกับการประเมิน EQSDQ ของนักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างเครือข่าย และส่งผลต่อการประเมินครอบคลุมทุกด้านของผู้เรียน ไปยังสถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และคุณครูที่ปรึกษาในระดับที่ชั้นสูงขึ้น